เอาละครับในช่วงต่อไปครับขอเชิญนะครับคุณนวัฒน์นะครับขอเชิญบิวตี้โกโก้นะครับ and please welcome Isabella Menin for the photo session เชิญครับ และช่วงต่อไปนะครับจะเป็นนะครับคณะกรรมการและผู้สนับสนุนในลำดับต่อไปนะครับ
ชาล็อตเก่งมาก นี่คืองานรับชาล็อตออสติน
ขอเชิญผู้สนับสนุนโบนิเต้ครับ เดี๋ยวมองที่กล้องกลางนะครับ ครับผมพี่นายเรียบร้อยไหมครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งครั้งครับมองที่กล้องครับ1 2 3ต่อไปขอเชิญคาปิเลียครับ ต่อไปขอเชิญเพจกินดีอยู่เหนือครับเรียนเชิญครับ ครับผมต่อไปขอเชิญอิงฟ้าชาล็อตนะครับ อ้าวแฟนๆenglot อยู่ไหนขอเสียงหน่อย